ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง ม่อนนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Cookie Run Kingdom ใช่ Cookie Run Kingdom เป็นไงตอนนี้ผมก็เล่น ผ่านๆไปนะฮะ เขาเรียกว่าไม่ผ่านหรอก ก็ ตามพลังไฮเลเวล ก็ประมาณนี้ครับของผมนั่นเองนะสร้างไว้เล่นๆนะฮะไม่ดิเขาไม่เรียกเล่นละ เขาเรียกกันว่าความสนุกที่เพื่อนส่งมาแหละ นะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมก็เล่นแบบ ผ่านๆไปนั่นเอง ตอนนี้ผมก็เลเวลสิบห้าเลยนะ ฮะสิบห้าเลย ผมไม่เคยเล่นแบบสองวันแบบเลเวลสิบห้านะเกมนี้เนี่ยเล่นเลเวลโคตรเร็ว ผมก็คิดว่าเกมนี้มันเล่นโคตรเร็วเลย ใครอยากโหลดมาเล่นนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอาละงั้นพร้อมกันแล้วไปลงเล่นกันเลยนะฮะ ความเมของผมก็เป็นหมื่นเจ็ดนะฮะหมื่นเจ็ดพันนะฮะ ก็ไม่ใช่แรงนะฮะ นี่ไง Kingdom ไม่ใช่ว่ะ ตอนนี้ริเวอร์สามนะฮะ เดี๋ยวจะมาตบหมอนี่กันดีกว่านะฮะ เออไม่ใช่หมอนี่กันดีกว่านะฮะ ดูแล้วน่าสนใจมาก ความกระตุก มาเริ่มกันเลยนะฮะ เริ่มกันแรกสายรูก่อนนะฮะ บวก damage ไปเป็นพันเลย เราสามารถรับชมได้ แรงโคตรเหนื่อย
ทำอะไรให้เร็วหน่อย
ใช่ฮะ เกมนี้มีภาพไทยแล้วนะฮะ อย่าลืมฮะ Cookie Run Kingdom มีภาพไทยแล้วนะฮะ ไปรับชมได้ฮะ อ่ะพูดผิดเลยไปเนี่ย มาเริ่มกันเลยนะฮะ กระตุกคลิปหายเลยใครใช้
สัตว์ให้กระจุย
skill อะไรวะ
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
งานวิจัยชั้นเลิศ
กระดูกสุดแข็งแกร่ง
โชคดีนะ
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
โอ้เอฟเฟก
สาร
เอฟเฟกแบบ
perfect
นะเกียรติยศ
จับทุบ
หญิง
ปั๊ม
ไม่สนุกเอาซะเลย
แผนของฉัน ชนะแบทง่ายได้แบบไม่ล่องเหลืออะไรเลย ก็จะคูณจะคูณหนึ่งจุดห้านั่นแหละแต่ขี้เกียจทำนะฮะ เพราะเอฟเฟกต์มันโคตรแรงโคตรกระตุก
บอกแล้วไงว่าจับฉันไม่ได้หรอก
เอฟเฟกต์โคตรแรงโคตรกระตุกสมแล้วที่เป็นเกมนี้ ไม่สิ ไฟล์กูร้อนต่างหาก สมแล้วที่เป็นเกมนี้ โคตรกระตุกเลย ผมเล่นเกมนี้นะผมก็มีปัญหา เจอมาอยู่ เน็ตกระตุกมากเลยนะเดี๋ยวผมขอ ตัดนะฮะ ก็มาสู้กับคนไหนต่อกันดีกว่านะคนนี้เลยดีกว่านะ ตบเด็กตากไปก่อนนะ เด็กกากๆไปก่อนเลย
หลบไปฉันจะเคลียร์ทาง
ก็ผมมีเบอร์รี่กัปตันเบอร์รี่สมแล้วจะเป็นกัปตัน นี่เป็นนะความความลับของกัปตันเบอร์รี่ กูเล่นเลยวะเนี่ย มาต่อกันเลยนะฮะเอฟเฟกต์อาจจะเหมือนกันได้นะฮะ
ซัดให้กระจุย
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
นี่คือคำสั่ง
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
โอ้ยกระตุกไอ้เหี้ยกระตุกกระตุก
โชคดีนะ
กัปตันตายแล้วนะจังหวะนี้อ้าวกัปตันกูก็ตาย เอาแล้วไงกูแพ้ What the เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็ก็แค่ความผิดพลาด
ผมว่าเหรอผมต้อง reset ใหม่ละแป๊บหนึ่งนะฮะ รอบนี้ผมมีมีปลาเอียงฮะจัดการต่อเลยฮะ
ถึงจะวิ่งหนีไปก็ไม่มีประโยชน์
แหม่เจออีกแล้วครับคนจีนคนญี่ปุ่น จะมีคนไหนแล้วที่ไม่ใช่คน
ซัดให้กระจุย
ปล่อยให้หน้าที่ของ เอ เอฟ เค นะฮะ
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
กระดูกสุดแข็งแกร่ง
สารเคมีสุด perfect พวกเสื่อมทรามจะพังให้เกลี้ยงเลย
โชคดีนะ
โอ้ยกระตุกชิบหาย ถึงในเกมมันจะไม่กระตุกเท่าไหร่นะแต่สำหรับผมกระตุกมาก
ไม่สนุกเอาซะเลย
เผ็ดกว่านี้ได้อีกแท้
ยกโทษรอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิมรอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
แล้วจะไปตีคนนู้น
กระดูกสุดแข็งแกร่ง
คุณต้องเอาตัว buff ไปด้วยนะแบบ buff heal หรือ buff อะไรก็ได้นะฮะแต่ผมแนะนำฮะ
ชัยชนะของฉัน
ให้ใช้ buff heal ดีกว่านะฮะ
ก็คือชัยชนะของอาณาจักร
เพราะ buff heal มันสามารถ heal ได้เลยนะ heal ที่ เพิ่ม damage ให้ buff แบบป้องกันแต่ heal ด้วย เป็น buff โคตรดีกัปตันไม่หรอก จะบวก damage ใช่ไหมวะ ไม่ได้ โอ้ยเจอคนอีกแล้วจ้ะสู้กันต่อเลยฮะ
เดี๋ยวได้เห็นรสชาติเผ็ดๆแน่
กัปตันสมแล้วจะเป็นกัปตัน คลิปนี้จะยาวหน่อยนะฮะ ดีแล้ว ยาวเลยได้ไหม
ซัดให้กระจุย
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิมรอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
กระดูกสุดแข็งแกร่ง
สารเคมีสุด perfect
โชคดีนะ
ไอ้เหี้ยแรงมาก มัน มันจะมีครั้งหนึ่งเว้ยที่แบบผมเล่นไปอยู่ดีๆใช่ไหม เกมมันค้างแล้วก็หลุดไปเลยนะฮะแบบงงมาก แบบ จู่ๆเกมก็ค้างแล้วหลุดไปเลยอันนั้นงงจริงๆเลย
จะต้องเป็นเรื่องราวที่เท่สุดๆไปเลย
กูไม่เคยเห็นความกระตุกที่แม่ง กระตุกแบบสุด epic มาก่อน ก็เอ๊ะแป๊บนึงนะ นี่สินะความลับของการกระตุกที่แม่งไม่มีการหลีกเลี่ยงไปไหนเลย กลายเป็น Silver สองแล้วโอเค คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ฮะแล้วค่อยไปต่อย rank ใหม่กันนะฮะ นั้นจบแค่นี้แค่นี้บายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า